นี่แต่งตัวเหมือนแบบเด็กโอป้า
เนี่ยเท่สุดแล้วที่รักคิดไปเอง
เรียกว่าอะไรนะ
ที่รักเรียกไม่ได้หรอ
อ๋อ <laughs> ก็แล้วแต่
<laughs>
แล้วจะให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกผมว่าผัวดิ
ฮะ เกินนินโจอ่ะ
<laughs> อันนี้ไม่เล่นเป็น
มีกิจกรรมเอ้ยแข่งอะไรหรอ เฮ้ย
มีคนมาปะวะรอบนี้อะไรอะสไนเหรอ โอ้ย โอ้ไหนซื้อค่อยๆค่อยๆแม่งรีบแม่งรีบต้องหาทนายมาช่วยสับว่ะ ก็บอกจะไม่น่าจะพอ ก็บอกเดี๋ยวสับยากว่ะ เรียบร้อยไก่อีกหนึ่งต้องหา AB ก็บอกดู
ทำไมโหดจังเลยอะคะ
เฮ้ยว่าไงครับ
เข้ามาได้ไงเนี่ยฮะ
สุ่มเข้ามาครับสุ่มมั่วๆเข้ามาได้เฉยเลยครับ
คิดถึงหรือเปล่าถึงเข้ามา
ก็รู้นี่ครับว่าคิดถึงอ่ะ
ปกติก็ไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะทำไมวันนี้อยู่ดีเข้ามาฮะ
ก็คิดถึงไงครับเลยมาหา
ทำไมแต่งตัวอะไรเนี่ยปกติไม่เห็นเคยแต่งตัวแบบนี้เลย
โอเคก็เกินอย่างนี้นะ
ปกตินินโจต้องแต่งตัวแบบเท่ๆนี่แต่งตัวเหมือนแบบเด็กโอป้า
เนี่ยเท่สุดแล้วที่รักคิดไปเอง
เรียกว่าอะไรนะ
ที่รักเรียกไม่ได้หรอ
อ๋อ <laughs> ก็แล้วแต่
<laughs>
แล้วจะให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกผมว่าผัวดิ
ฮะ
<laughs>
เกินนินโจอ่ะ
เกินยังไงอะ
นี่กำลัง test clan กันอยู่นะเธอไม่รู้หรอ อุ๊ยอุ๊ย ไม่ดูนินโจแล้วก็ตุกจัง
ไม่เด็กห้องนี้กากจังเลยครับ
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ เธอพูดว่าอะไรนะอะไรกาก ค่านินโจทีเขาบอกว่าคนในห้องนี้กากมากอันนี้มีแต่ตัวตึงนะเขามา test clan นะ
นี่ตึงจริงเหรอครับ
stream นานยังเนี่ย วันนี้ก็ตั้งใจเล่นเกิน <laughs> เออสู้ๆนะครับ
<laughs> ครับกำลังใช้สมาธิน่ะ
ตั้งใจเกินไปเบ้าเนี่ยฮะ
ใช่เจ้าที่หนึ่งอ่ะ
ทำไมเวลาทำอย่างอื่นไม่เห็นตั้งใจแบบนี้เลยอะ คุณคิดว่าคุณรับศึกนี้ไหวปะอุ้ยโอ้โหแตกแล้วว่า ไม่เจอกันนานฝีมือก็เหมือนเดิมเลยนะเนี่ย อุ้ยเฮ้ย
ไปไหนแล้ววะ มีคนแอบจ้องผมด้วย อันแน่ รายการ
เธออยากทำไม่นี่กับเราเปล่า กิจกรรมหาคู่แต่งงานเธออยากทำเปล่า
<coughs> กิจกรรมอะไรครับ
กิจกรรมหาคู่แต่งงาน ให้เธอเป็นเจ้าบ่าวแล้วก็เลือกเจ้าสาวในห้อง เธอโอเคเปล่า จะให้คนดูเป็นเจ้าสาว
วันนี้น่าจะไม่ได้อะครับเดี๋ยวทุ่มครึ่ง
โอเคปะ ทำไมอ่ะ
มีนัดอะเด็
ก็ตาต่อไปไงแป๊บเดียวคนดูเขาอยากเป็นเจ้าสาวอ่ะเธอก็แค่ช่วยเลือกเองเดี๋ยวให้คนดูแต่งตัวเป็นชุดเจ้าสาวมา
ค่ะ ก็ได้ครับก็ได้ เลือกเสร็จแล้วทำไงเลือกเสร็จแล้วทำไง
ก็เลือกเสร็จแล้วก็จัดพิธีแต่งงานไงแล้วก็อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเลยอะ
<laughs> ก็ใช่ไงส่วนคนไหนที่เธอไม่เลือกเธอก็ฆ่าทิ้งเลยโอเคไหม
ได้ได้ได้เอ้ยเดี๋ยวจะว่า ยังไม่โดนหัวอะไรมันเจอแถวนี้แหละบ้านเดียวจบเกมอ่ะมาดิ
ไหนเคยบอกว่าจะสอนเล่นสไนไง
สอบไปแล้ว สอบไปแล้วนี่
ฮะ
สอบเรื่องอะไรไง
ไม่เคยสอนเลย คนมา ไปแข่งทุ่มครึ่งเหรอ อุ้ย อุ้ย15 คิวเหมือนโหดเลยอ่ะ
อยู่แล้ว
เหมือนในคลิปเลยอ่ะ เน่โดนกระทืบอ่ะ พี่โจจะช่วยน้องเน่เปล่า โจ โจจ๋า
ฮะ
น้องเน่โดนทุกแก๊งกระทืบอยู่ตอนเนี้ย พี่โจจะช่วยน้องเน่ปะเนี่ยหรือว่าพี่โจจะมาทืบน้องเน่ต่อ
โชคดี สู้ๆไง
ถ้าพี่โจกลับมา HD อ่ะพี่โจก็จะช่วยพี่น้องเน่ใช่ไหม
คิดเดี๋ยวก่อน
พี่โจจะไม่มากระทืบซ้ำใช่ไหม ฮะ เน่ไม่เคยทำอะไรให้พี่โจคับแค้นใจนะ พี่โจจะมาทืบเน่ไม่ได้นะพี่โจ โจดูจริงจังมากเลยอ่ะ
พี่จะตายแล้วเนี่ยไม่จริงจังได้ไงอ่ะ
พี่โจเล่นขำๆดิพี่โจอย่าไปซีเรียสดิ
เออขำๆอยู่เนี่ยขำๆอยู่ขำสุดๆเลยกันเนี่ย
โจ
อีหยัง เดี๋ยวเจอ คนเมื่อกี้มันเล่นเป็นอยู่
เป็นกันทุกคนแหละเขามา test clan พี่โจไม่ได้ทำกิจกรรมแน่เลย
กิจกรรมอะไร
กิจกรรม อันนี้ไงเจ้าสาวอ่ะ
น่าจะไม่ได้ทำไปวันหลังแล้วกัน
พี่โจอ่ะ พี่โจจะไปแข่งแล้วใช่ปะ
อือฮึ
ถ้าอย่างนั้นรอบหน้าจะไม่ทำกิจกรรมนะทุกคนเดี๋ยวไป test clan ต่อ มีแข่งอะไรหรอ มีแข่งอะไรหรอนินโจ โจทำไมไม่ตอบเลยอ่ะ
ไอ้นี่มันเล่นเป็น
มีกิจกรรมเอ้ยแข่งอะไรหรอ
ใครแม่งเสือกวะ โดน2 เม็ดไปไปไป สมาธิอยู่ บนบ้านหนึ่งตัวสองนะ
กิจกรรมเดี๋ยวเราค่อยทำท้าย stream กันเองแล้วกันเพราะว่าพี่โจเขาไม่ว่างแล้ว โจต้องไปแข่งอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยแต่งงานกันเองแล้วกันนะคุณดู โอเค เออโอ้โห16 คิวอ่ะ กิจกรรมเดี๋ยวค่อยทำตอนท้ายอ่ะก็ไม่มีเจ้าบ่าว แล้วอ่ะ เราก็ต้องหาคู่กันเองอ่ะ เจ้าบ่าวติดแข่งค่ะ เฮ้ย พี่โจ <laughs> ทำไมพี่โจเก่งจังเลยอะคะ แอคหน่อยค่ะ
เพราะพี่เป็นเจ้าชายไงไปแล้วนะครับ
ไปแข่งอะไรอะ
ฮะ
ไปแข่งอะไรหรอ
แข่งก็แข่งรายการนีโม่เนี่ย
โอเค
We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.